คุณผู้ชมเคยได้ยินเรื่องของอาถรรพ์สามเหลี่ยมเบอร์มิวดากันบ้างไหมคะ สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นพื้นที่ทางตะวันตกของมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ และอยู่ระหว่างฟลอริดา เปอร์โตริโก และเกาะเบอร์มิวดาค่ะ สถานที่แห่งนี้ผู้คนมักจะรู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่าสามเหลี่ยมปีศาจ ทุกคนพอจะทราบกันไหมคะ ว่าทำไมสถานที่แห่งนี้มันถึงได้ชื่อนี้มา ก็เพราะที่นี่เคยมีอากาศยานจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน เรือเดินสมุทรต่างก็มาหายไปอย่างไร้ร่องรอย ณสถานที่แห่งนี้เป็นจำนวนมากค่ะ วันนี้ช่องรู้แล้วเหยียบไว้ของเรา เลยจะพาทุกคนไปไขข้อสงสัย ว่าทำไมอากาศยานมากมายเหล่านั้นถึงได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1945 หรือตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ เมื่อเครื่องบินรบหลายร้อยลำและเรือเดินสมุทรพร้อมกับผู้คนอีกมากมาย ต้องมาสาบสูญและหายไปอย่างหาสาเหตุไม่ได้ที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งนี้ และการหายไปอย่างไร้ร่องรอย โดยไม่เหลือชิ้นส่วนใดๆนี้ มันก็ทำให้หลายๆคนคาดเดากันไปต่างๆนานา ว่ามันเป็นเรื่องของอาถรรพ์สิ่งลี้ลับ หรือฝีมือมนุษย์ต่างดาวหรือไม่ หรือสถานที่แห่งนี้มันเป็นประตูมิติไปสู่อีกโลกหนึ่งหรือเปล่า อย่างในเดือนมีนาคม ปี 1918 เรือที่ใหญ่ที่สุดในกองทัพเรือสหรัฐก็ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย เรือไซคลอปเป็นเรือที่มีความยาวเกือบ 550 ฟุต มีลูกเรืออยู่ทั้งหมด 306 คน ได้ขนแร่แมงกานีสประมาณ 11,000 ตัน จากบราซิล เพื่อเดินทางไปยังบาเบโดส เพื่อเตรียมเสบียงอาหารสำหรับการเดินทางไกลกับบัลติมอร์ แต่ช่วงระหว่างเดินทาง 9 วันก็ได้มีบางอย่างผิดปกติขึ้น เพราะไม่มีใครพบเห็นหรือได้รับการติดต่อจากไซคลอปอีกเลย แต่ข้อความสุดท้ายที่ได้รับจากเรือมีเพียงแค่การบอกว่าวันนี้เป็นวันที่อากาศดีเท่านั้น พวกเขาได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย โดยไม่มีแม้แต่สัญญาณ SOS ขอความช่วยเหลือใดๆค่ะ แน่นอนว่าข้อสงสัยมากมายได้ถูกตั้งคำถามขึ้น แต่ก็ยังไม่มีใครหรือผู้ใดให้คำตอบได้อย่างชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ แม้ว่าทฤษฎีเกี่ยวกับสาเหตุเหนือธรรมชาติสำหรับการสูญหายเหล่านี้จะมีมากมาย แต่เราคงจะต้องมาดูกันในเรื่องของปัจจัยทางธรณีฟิสิกส์และสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ สมมติฐานข้อหนึ่งคือสถานที่แห่งนี้มีการแปรผันของสนามแม่เหล็กโลกค่ะ เป็นไปได้ว่าบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นบริเวณที่สนามแม่เหล็กมีความเข้มข้นสูง ส่งผลให้เกิดข้อผิดพลาดในการนำทางและหายนะครั้งใหญ่ต่ออากาศยานและผู้คนนับร้อยพันนั่นเองค่ะ แต่ก็ไม่มีหลักฐานใดๆชี้ชัดได้ว่าการหายไปอย่างลึกลับของอากาศยานต่างๆเกิดขึ้นกับความถี่ใด แต่ทฤษฎีสมคบคิดนี้ก็ได้ถูกหักล้างได้อย่างง่ายดายเพียงเพราะว่า ประการแรกสันนิษฐานว่านักบินที่มีประสบการณ์หลายคนไม่ได้ตระหนักถึงการลดลงของสนามแม่เหล็ก ประการที่ 2 ไม่สามารถอธิบายเรื่องของเรือและเครื่องบินจำนวนมาก ที่ผ่านพื้นที่บริเวณนี้ไปได้โดยไม่เกิดอุบัติเหตุค่ะ ทฤษฎีหนึ่งที่ได้รับความนิยมคือ เรือที่หายไปถูกทำลายโดยสิ่งที่เรียกว่า rogue waves ซึ่งเป็นคลื่นขนาดใหญ่ที่สามารถสูงได้ถึง 100 ฟุต หรือ 30.5 เมตร และในทางทฤษฎีแล้ว เจ้าคลื่นนี้มันก็สามารถทำลายหลักฐานทั้งหมดของเรือหรือเครื่องบินได้เลยล่ะค่ะ เพราะตามหลักแล้วสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาตั้งอยู่ในพื้นที่ของมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมพายุจากหลายทิศทาง สามารถมาบรรจบกันได้ นั่นจึงทำให้ rogue waves มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นั่นเองค่ะ และอีกทฤษฎีหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจ นั่นก็คือทฤษฎีเกี่ยวกับก๊าซมีเทนค่ะ ซึ่งนักทฤษฎีสมคบคิดจำนวนมาก ก็ต่างให้ความสนใจกับแนวคิดนี้มากเลยล่ะค่ะ นักวิทยาศาสตร์ในนอร์เวย์เนี่ยก็ได้อธิบายหลุมอุกกาบาตนอกชายฝั่ง ที่มีความกว้างเกือบ 1 กิโลเมตร และลึกถึง 45 เมตรว่า หลุมอุกกาบาตนี้มันเกิดขึ้นจากการระเบิดของก๊าซมีเทน หรือที่เรียกว่าก๊าซธรรมชาติ ซึ่งถูกกักอยู่ในตะกอนด้านล่าง และมีเทนก็สามารถเล็ดลอดขึ้นไปในอากาศได้ทำให้บรรยากาศปั่นป่วนอย่างมาก ซึ่งมันอาจจะส่งผลทำให้เครื่องบินตกได้เลยล่ะค่ะ และอีกทฤษฎีนั่นก็คือ ทฤษฎีสมคบคิดที่เกี่ยวกับ UFO ค่ะ ในกรณีนี้มีผู้คนมากมายตั้งข้อสงสัยว่า มนุษย์ต่างดาวใช้สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นประตูสู่โลกของเรา พวกเขารวบรวมผู้คนและเทคโนโลยีที่จำเป็นสำหรับการทำวิจัยเกี่ยวกับสายพันธุ์ของเรา ทฤษฎีนี้อธิบายว่าทำไมเรือและเครื่องบินหลายลำที่ตกลงในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาจึงไม่มีวันกู้คืนได้นั่นเองค่ะ แต่จากข้อมูลของนาซา น้ำที่พุ่งขึ้นมาจากท้องทะเล มันเปรียบเสมือนเสาหมุนวนของอากาศชื้น ที่ก่อตัวขึ้นเหนือน้ำอุ่น คล้ายกับพายุทอร์นาโดในมหาสมุทร เจ้าตัวน้ำพุที่ว่านี้มีความเร็วลมได้ถึง 125 ไมล์ต่อชั่วโมงเลยละค่ะ เนื่องจากมหาสมุทรแอตแลนติกนอกชายฝั่งฟลอริดา เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีปรากฏการณ์สภาพอากาศรุนแรงมากที่สุดในโลก แม้ว่าจะไม่ได้รับการพิสูจน์ แต่ทฤษฎีนี้อาจใกล้เคียงความจริงมากที่สุด เนื่องจากหน่วยยามฝั่งของสหรัฐอเมริกาและองค์การบริหารมหาสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติระบุว่า อุบัติเหตุในพื้นที่ดังกล่าว น่าจะเกิดขึ้นจากสภาพอากาศเลวร้าย และนักเดินเรือที่ไม่มีประสบการณ์ ซึ่งทั้งสองหน่วยงานเนี่ยยืนยันตรงกันว่ามันไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งนี้เลยล่ะค่ะ แต่ท้ายที่สุดแล้ว ทฤษฎีเหล่านี้ก็ยังไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าสถานที่แห่งนี้มันกินพื้นที่ถึง 1.14 ล้านตารางกิโลเมตร ซึ่งถือว่ากว้างมากๆ จนเป็นอุปสรรคต่อการหาข้อพิสูจน์เลยล่ะค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะ คิดอย่างไรกันบ้างกับทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายตั้งขึ้นมา มีใครเห็นด้วยกับข้อไหนบ้างไหมคะ มาร่วมพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะ วันนี้แอร์ก็ขอฝากช่องรู้แล้วเหยียบไว้ด้วยนะคะ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ